เอาเลยครับผมการแข่งขันของเราก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับเซอร์เซียและ102ในแผนที่ Abyss ครับ
มาครับ
ใน pistol round นี้ครับ โอ้โหศิรพลขึ้นมาไวแล้วดันเข้ามาโดยพอตเตอร์ครับตองเคครับเก็บศิรพลมาก่อนแล้วครับอเลิร์สเมตี้ไปได้สมปองมายองเนสครับแล้วพอตเตอร์เก็บมา 2 เลยครับ
Aggressive เหมือนเดิมพอตเตอร์แล้วไหลต่อมาแบบนี้เป็นทางด้านเซเว่นเทรดขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายเลยครับเป็นอเลิร์ครับปิดงานสลีแวนไปครับ
รอไว้อยู่ข้างหน้ามีอยู่ 2 ผู้เล่นจาก102ครับ
ตาสำคัญช็อตแรกแต่สลีแวนสวนก็มาหายก่อนแล้วคอต่อเนื่องมาแบบนี้สลีแวนเลยครับ
เอา เจ็บอยู่ครับแอมเวกครับ
แล้วดูอเลิร์รอเป้าอยู่นั่นเนี่ยท่านผู้ชมครับเรเซอร์ไวครับเก็บทางด้านสลีแวนไปได้แล้ว
โอ้โห
โอ้แล้วไหล2เลยอเลิร์มองเป้าต่ออเลิร์เก็บ3อีก
10 วินาทีเท่านั้นครับแอมเวกครับต้องหาตัดดีกว่าแต่ศิรภพครับกระโดดขึ้นมาแล้วตัดมาได้ครับ
เอาแล้วนะท่านผู้ชมเอาแล้วฮะฮะ เข้าเบิร์สปิดไว้ก่อนครับพอตเตอร์รีเลโบนำไปแล้วรีเลโบมาพร้อมกับไฮเกียร์แบบนี้ได้ไปหนึ่งแล้วไหล2ต่อมาจากพอตเตอร์เลยมองเป้าต่อแล้วไฮเกียร์วิ่งออกขวาทำไม่ได้ครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วเบต้าครับไปได้แอมแว็กมาอีกครับเหลือตองเคคนสุดท้ายครับศิรพลหามาแต่ว่าไม่ถึงครับไม่เจอแต่ว่าน่าจะรู้ตำแหน่งอยู่แล้วครับมีกราวิตี้เวลดูดมาพร้อมกันกับช็อคโบแล้วข้างหน้านี้เขาเซตกันอยู่3ตองเคพีกออกไปตัดมาได้2ก็จริงครับแต่กล้องกาเรครับปิดงานมาให้ครับใช่ครับว่า3คนดันมิดกันมาหมดเลยครับเดี๋ยวลาสโมกป๊อปขึ้นมาแล้วศิรภพโอ้ต้องดู2ทางแต่หันกลับมาได้รัสนีมาเหมือนกันแล้วโดนเชกกลับมาแล้วพอตเตอร์เก็บมา2
เอ้ย โอ้
headshot เลยครับ4-0ครับตอลิแวนเดินลือหามาโอ้แล้วไม่เจอครับข้างหน้าเบต้าล็อกรออยู่เหมือนกันไอเวกเข้ามา plant ครับ
จังหวะนี้ปาดมาก่อนมาสลิวานครับ
โอ้ย
เอาโอไดจีเข้าหัวไปเก็บเบต้ามาได้แล้วไฮเกียร์รูดต่อมาจียาวได้ศิรภพแล้วไหลต่อแบบนี้จะสลิแวนเก็บสามไปแล้วจีต่อมาของทางด้านของสลิแวนครับเอสไปเลย
ซัลลิแวนครับ
มาไหมล่ะเนี่ยมาแล้วฮะอาร์คโรสเด้งต่อแล้วโอไดจีมาแต่ว่าโดนแฟลชหน้าขาวไปก่อนต้องเล่นฝั่งซ้ายมีเอาซ้ายให้หมดแต่ไม่หมดเลยครับสปอร์เมเนสสวนกลับมา
นี่ไง อุ้ย แม่โดนรีเลย์โบเบรกจังหวะมาแล้วคิวคอนแทคครับจ่ายมาเลยครับนี่ฮะข้างในนี้อุ้ยสมปองมายองเนสวัดคมมาเก็บเลยไปได้ครับ
แล้วกองไรจะปาดลักไก่เดียวก็ไม่ได้อยู่ดีครับตอนนี้เหลือ2-4แล้วครับมา aggressive รัวๆเลยครับทางด้านของวันโอทูนแล้วต้องอยู่ที่4รับพบมาตัว2ไม่ได้ครับ
มาใน site แบบนี้ครับ cross กัน ดีมากเลยครับแบบนี้สมปองมายองเนสครับใน
โอ้โห
site ฮะ
ถูกต้องครับ แล้วดูฮะ ตอนนี้เลยว่าจะไม่แถมหมดแล้วเนี่ยครับพอตเตอร์เก็บรัสโซดี้ไปก่อนฮันเตอร์ฟรีของทางศิรภพไปได้ตองเคมาด้วยครับ
เทคให้ได้ครับ
อาร์คโรสเปิดไปก่อนเหมือนกันแล้วดูฮะไฮเกียร์ของทางพอตเตอร์รอเป้าอยู่แบบนี้แต่เขาไปช็อตตี้ยังไหวอยู่ไฮเกียร์ออกขวามาใหม่ก็ทางได้เลยครับศิรภพแล้วทางด้านของพอตเตอร์ฮะ
หาย โอ้โหพอตเตอร์ครับจังหวะเมื่อกี้คมจริงๆครับกลายเป็นว่าไอมาเวกครับไม่เล่นดีกว่าครับ
เปล่าอันนั้นอีกเรื่อง
โอ้โหแล้วโดนรู้ตำแหน่งมาอย่างชัดเจนครับโนโรเตฟจ่ายมาจากวันโอทูเหมือนกันแบบนี้สมปองมายองเนสออกมาเก็บเรมกลับมาได้ครับแล้วศิรภพครับออกมาตัดสมปองมายองเนส trade คืนมาให้ครับและจะทำได้หรือเปล่าครับ ศิรภพแตะมา 1แล้วพอเตอร์แง้มออกมาได้มา1กับอัลเลิร์ครับตองเคเทรดด้านหน้าของพอเตอร์กลับไป
One enemy remaining.
เหลือ 2คนและอัลเลิร์ครับแม่อยากดันมากๆครับตอนนี้เซอร์เซีย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหแล้วทางซ้ายนี่จะหวานจ่อยเลยหรือเปล่าแล้วหวานมา1ครับได้จอร์โซดี้มาแล้วศิรภพครับไปเก็บตองเคมาได้ต่อข้างหน้านี่มีซัลลิแวนแต่ว่าไม่ไหวเหมือนกันโอ้โหแต่โดนรีเลย์โบส่งบอลมายองเนสออกมาเทรดศิรภพให้ครับ
โอ้ ซ้ายมองขวาเปิดคอนทิเจนซี่เข้าไปด้าน ในแต่ว่าเขามารอรับกันสองฝั่งเลยครับเซอร์เซียโอ้โดนประกบ
One enemy remaining.
รออยู่หลังกล่องแล้วจะมีใครเช็คหรือเปล่า พยูคอนแทคเข้ามาครับจ่ายมาจากวันโอทูครับ
โอ้โห
อุ้ยไม่เช็คเลยครับแบบนี้เข้ามาในซ้ายครับเอาเลยครับได้มา1ก็จริงครับแต่ว่าทางด้านของวันโอทูเก็บมา2ครับ
สิภพครับเนียนอยู่ได้ยินเสียงข้างบนนะแต่ยังไม่รีบอะไรครับ
Spike planted.
เดินชิดขวามาแล้วได้ยิงฟรีมาก่อนแล้วหนึ่งมองวนขวาเอาไว้ตรงนี้มีอีกหนึ่งคนแต่เป็นรัสโซดี้เทรดคืนมาแล้วเหมือนกันมีกองกเรสเข้ามาเติมแต่ว่าตองเคแหละฮะตัดกองกเรสคืนไปเหลือเบต้าคนเดียว
Last player standing.
เซสตามาทางซ้ายนี้เหมือนจะไม่เห็นนะยังไม่รีบมากครับคอนติเจนซี่มา
โอ้โห
แต่ไม่เดินตามเข้ามาครับ อุ้ย
อุ้ย
แล้วนี่ครับสปอร์มายองเนสคมจัดครับเก็บเบต้ามาได้ครับแล้วก็กระเรครับเชสปอร์มายองเนสคืนมาให้ครับ
แล้วกองกเรสครับล็อกรอไว้ก่อน มี พาสเลนครับมาขวางไว้ก่อนจากซัลลิแวนเดินเคลียร์มิดมา
แล้วพอตเตอร์ครับโอเปอเรเตอร์ฮะล็อกรอเอาไว้เลยครับ แล้วมาจริงด้วยฮะวันโอทูตอนนี้ อุ้ยแง้มออกมา1ครับพอตเตอร์ตัดมาได้แล้วถอยยาวมาเล่น back site เลยครับ
และให้หัวเลยวอเตอร์ครับจะวางออเปอเรเตอร์ของเขานะ ล็อกรอไว้ก่อนครับวอเตอร์ เดนเจอร์ตัวนี้ไม่มีใครครับก็น่าจะพออนุมานได้บ้างว่า หน้าเมนเข้าแล้วก็เลยให้กอง
One enemy remaining.
โอ้
กาวเรสเดินมารับเนี่ยเลยครับ4 kill ไป
นี่ครับโอ้โหแฟดได้มาไวเลยครับแล้วพอตเตอร์เข้าไวมาเหมือนกันอัลเลิร์ได้มา1แล้วพอตเตอร์ก็ได้มา1เหมือนกันโอ้ โหแต่โดนเชกกลับมา
One enemy remaining.
2แล้ว
โอ้โห
หมดเลยครับอัลเลิร์
เนี่ยรอให้เพื่อนตัดให้ก่อนแล้วนะว่าเพอร์ซิงสวนกลับมาพอตเตอร์ยังอยู่เดลิโบสมาแล้วไฮเกียร์วิ่งต่อแบบนี้เจอตองเคแล้วครับรูดมาต่อจากซิลแวนสวนกันมาเหมือนกัน
โอ้โหกันว่าเหลือแค่3คนเท่านั้นครับซัลลิแวนครับอุ้ยไฮเกียร์มาตลบไม่ทันครับเบต้าครับ headshot ทางด้านของซัลลิแวนมาให้สมปองมายองเนส ข้างหน้านี้โอ้โหเบต้าโซดี้คนสุดท้ายครับ
Last player standing.
นี่เนี่ย ไม่ค่อยมาเท่าไหร่แล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นกล้องกาวเรสครับพอตเตอร์เคลียร์หลังซ้ายมารูดต่อขวาก็ยังไม่เจอกันด้วยครับแต่ว่ากล้องกาวเรสวางสไปได้แล้ว
โอ้โหสมปองมายองเนสครับไปได้อเลิร์มาแล้วพอตเตอร์ครับเข้ามาเก็บไป2ครับโอ้โหก้องกระเรสครับไป ได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วเบต้าเก็บแอมเรกมาเบต้าเดินไหลต่อโอ้โหแต่ซัลลิแวนครับเขาอ้อมมาข้างบนครับ
One enemy remaining.
headshot เบต้ามาได้อะ
เหม่อไปหน่อยเบต้าครับส่วนเมื่อกี้หันไม่ทันครับแล้วดูซัลลิแวนมาแต่สุดท้ายก็เป็นซีราภพเลยครับ
โอ้โห
11-3 ของทางเซอร์เซียใน full buy รอบนี้แต่ดูกล้องกระเรสกันมายืนค้ำหน้าใกล้ให้มีเนเวล่าบังมาบน tower ก่อนแล้วรอเล่น post plant เลยครับเซอร์เซีย
ใช่ครับให้เบต้าไปดูหลังให้แล้วพอตเตอร์หรือข้างในซ้ายให้ข้างบนนี้แหม่เบต้าหันมาเก็บไปได้หนึ่งแล้วตองเคเทเซโรมาได้ครับสลิแวนครับไฮเกียร์เข้ามาได้พอตเตอร์มาเหมือนกันครับแบบนี้ครับเดินไหลต่อเลยเชียร์แอคติเวตขึ้นมาแล้วโอ้โหกลายเป็นว่าในการ
เอา
retake เขาทำได้ดีครับ
เราดูฮะ ดูที่กองกาเรสก่อนแล้วทีนี้ได้มา2 kill จังหวะนี้เหลือเบต้าคนเดียวกระโดดลงมาไม่ไหวอยู่ดีสลิแวนสวนมาหน้าหงายเหมือนกันครับเอาไว้ครับ
อุ้ย
เซตสตาร์หนึ่ง หน้า main ก่อนแล้วดูพอตเตอร์ดรอปเรโบมาฝั่งนี้แต่ว่าเอลเวกปาดเข้าจาก
โอ้โห
tower ด้านบนได้ไป2 kill ก่อนเหมือนกัน เดินต่อไล่เคลียร์หน้าบริเวณของเอเมนแต่ว่ามี fragment ของทางกล้องกาเรสเบรกจังหวะเอาไว้ให้ แล้วไหลมาด้านไกลอเลิร์ได้หนึ่งต้องเคเทดคืนมาแล้วเนวิล่ามันจะหล่นแล้วครับแม่กล้องกาเรสรอเป้าอยู่แบบนี้
โอ้โหแต่ว่าไม่ได้ครับนี่ครับโอ้โหโดน trade กันไปก่อนแล้วเบต้าปิดงานให้ครับคือ ทางด้านของเซอร์เซียครับเล่นเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าซาลิแวนดันเข้ามาอุ้ยแล้วจังหวะเอาโดนแบบนี้แต่ว่ากองกระเรสมองให้อยู่ครับ
โอ้ย
trade ตัดทางด้านของซาลิแวนมาได้ครับ
เหลือกัน2-4ครับในการจะไม่ให้เซอร์เซียปิดเกมนี้ของวันโอทู
โอ้โหแล้วเบต้าครับเลือกที่จะเข้ามาล็อกหรือโอ้ยแล้ว timing ของเบต้าครับแอมเวกครับพีกออกมาพอดีครับได้มาหนึ่งแล้วกองกระเรสก็ปิดงานให้ครับโอ้โห13ครับเรียบร้อยครับใน
อ้าว
map แรกเซอร์เซียได้มาก่อนครับเซอร์เซียต้องชนะเพื่อไปเล่นต่อในสายบนครับแล้ววันโอทูต้องชนะเพื่อไปต่อใน map ที่3ครับ retake ให้ได้แล้วครับวันโอทู
อุ้ยแต่แถบวายมาครับแล้วตองเคเดินมาต่อมารัสดี้เทรดคืนหนึ่งเหมือนกันได้เลยไปแล้วอะไรกันแล้วตองเคไปต่อที่สมบสแกนด้านในส่วนตรงนี้พอตเตอร์ออกมาตัดหลังได้ครับ
ใช่ครับ กองกระเรสครับ ถือแหวดได้มาโอ้โหหน้าขาวไปแต่ว่าไม่ได้ก็จะเป็นพอตเตอร์ครับแล้วสมปองมายองเนสมาแล้วก็กระเรสครับเดินทันมาต่อได้ zero point มาหน้าใกล้ครับจาก เสียแล้วอุ้ยเขาดันเข้ามานี่เรียบร้อยครับพอตเตอร์เก็บมา1คนละหัวกับทางด้านของศิรภพครับเลยครับไปได้ตอนเกมมาเหมือนกันครับแล้วพอตเตอร์เข้าไวมาเลยครับแบบนี้ไฮเกียร์เข้ามา
โอ้โห
headshot รัสโซดี้ไปแล้วเดินไหลต่อมาที่มาร์เก็ตเก็บ3ครับ
ไอเฟอร์โดนทิลพอยต์แบบนี้ก็มีปัญหาในการเล่นกับแถบเราเรียบร้อยยึดข้างหลังได้แต่ว่าสมปองมายองเนสครับเข้ามาลองด้านในก่อน
โอ้โห ใช่ครับไม่มีใคร cross ให้แบบนี้ครับโอ้โหศิรภพครับยิงโดนไปก่อนเล็กน้อยครับตอนนี้สลิวแหวนเข้ามาเก็บไป3เลยครับหายเกือบหมดแล้วเหลือเบต้าคนเดียวครับยังคงได้อยู่1เบต้าเก็บมาได้อยู่2 แล้วไม่ไหวกับสลิแวนครับมาดักรออยู่ที่
โอ้ย
mid ครับสมปองมายองเนสเล่นอยู่ข้างบนแล้วเห็นขาแบบนี้กระโดดลงมาเรียบร้อยอเลิร์ต
โอ้โห ก็น่าจะเคลียร์ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสเดแวนแกรออยู่หน้าเอเมเลยครับ
โอ้โหลากมาคมๆครับและจ่าย overdrive ทันทีครับแบบนี้แต่ว่ากล้องกระเรสครับหันมามองแล้วเก็บมา1กับพอตเตอร์ได้อามาเวกมาอีก1คนด้วยกันนะครับแฟกเมนต์เบรกเอามาที่บริเวณเอเล่ครับ
ทางด้านของกองการเรสวางสไปมุมดีฟอลได้ศิรภพตัดรัสโซดี้ไปแล้วเหลือตองเคคนเดียวมาได้2เหมือนกันละตองเคแต่ว่าก็ยังยากอยู่ครับ1-2ผู้เล่น
มาล็อกรอไว้ที่ลิงก์นะแต่เขาดันหลังมาแล้วเห็นครับเรียบร้อยไหลมันโผล่ก็จัดให้เลยละกันนะครับ
โอ้โห มาครับ พอตเตอร์ ไฮเกียร์นำฉีกซ้ายฉีกขวาหน้าซ้ายขวาขวาซ้ายขวาโอ้โหตรงกลางหายหมดเลยครับแบบนี้แล้วไปต่อพอตเตอร์ไฮเกียร์เอาใหม่อีกรอบนึงแล้วสแปมมาซ้ายก่อนมองซ้ายขวายิงเดินขวามาแล้วมี
โอ้โห
fragment ลงมาเพิ่งได้ยิงตัว4ครับท่านผู้ชม
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าหายหมดเหลือแค่แอมเวกคนเดียวครับแล้วก็ให้เพื่อนยิงให้
ถูกต้อง
แล้วพีกออกมาตัวแรกครับยังคงได้มาอยู่แต่ว่าเลือดเหลือ 5ยากเหมือนกันนะครับ
โอ้โห เวกไม่รอดแล้วฮะโอ้โหก็เรสก็เดินยิงใส่เลยครับได้ยิงสิ่งนั้นกลับครับทางด้านของเรสเรามาต่อแบบนี้เสียภพได้นัสดี้ไป พอตเตอร์เล่นอยู่ใน market ครับสแนปซ้ายขวาอยู่ซึ่งด้านในเนี่ยมีรอคนฉีกเป้าอยู่แล้วเป็นพอตเตอร์ได้เซเลแวนคืนมาแล้วเบต้ายืนค้ำให้เพื่อนเก็บสมปองมายองเนสไปสุดท้ายเหลือคนเดียวคือตองเคเลยครับก็เรียบร้อยครับเป็นพอตเตอร์ปิดงานตองเคส่วนทางพอตเตอร์เคลียร์แท็บไว้แล้วไฮเกียร์วิ่งตามมาใน site แล้วจังหวะนี้มาให้คมครับผม
เป็นคลีนเลยฮะตอนนี้พอตเตอร์ครับโอ้โหโดนสมปองมานี้ครับเก็บรองกระเรนมาได้เหมือนกันแล้วเดินไหลต่อมาแหม่ตัวเองก็เจ็บหนักเหมือนกันครับโดนแท็กมาด้วยจากอัลโดรน
แล้วดูฮะพอตเตอร์กลับแล้วเลยเหลือ9เท่านั้นไม่สู้ต่อเลยครับ โอ้เจ็บมากครับพอตเตอร์แต่ยังฝืนสู้อยู่มี fast lane บังด้านหน้าของเอเมนไป left side เองก็มีสมปองมายองเนสเข้ามาเสริมตำแหน่งแล้วดูพอตเตอร์เหลือ9แกเอาไป2 kill เลยนะครับ
เอลิงแหละครับ ฟาโซดี้
ที่จะมาปาดเร็วครับแต่ว่าเบต้าก็รอรับเอเมนอยู่แล้วครับเรามีดา cover บังเอาไว้ให้เทียภพก็เลยพยายามที่จะช็อกโบนั่นแหละครับเคลียร์แท็บวายไปก่อนแต่ละโซดี้สแปมหาไปเข้าหัวกล้องเรสเฉยเลยแต่ว่าพอตเตอร์ไม่ยอมใครทำเพื่อนผมแกเข้ามารูดต่อแต่โดนรอยย่าสวนกลับมาฟาสเลนปิดด้านหน้าใกล้ไว้แล้วธีรภพได้มาหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นรัสโซดี้ครับรอเป้าอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วจ่ายโนเตฟสวนมาเพื่อหาตำแหน่งครับอเลิร์ครับแหม่เข้ามา102ยังคงอยู่และจังหวะถือแกมเด็ดแบบนี้ครับอเลิร์แกก็จัดให้เลยนะครับ2
โอ้ย
kill ไปฮะที่โบบ้าครับ โอ้โหแล้วโซดี้ครับดันมาด้วยกับแอมเวกครับแต่ว่าโดนรีเลโบมา1แบบนี้อุ้ยแต่รัสโซดี้ยังสวนมาได้แล้วศิรภพเข้ามาเก็บไป2
โอ้ย
headshot ครับ
เดี๋ยวเดินมา trade ให้อะไรครับแบบนี้แล้วเข้าไปวาง spike ด้านในก่อนแต่ spike มาแล้วให้เพื่อน cover ให้ตองเคก็พยายามเลื้อยมาจากด้านหลังแต่ศิรภพ ไม่ได้ไปไหนก็ยืนวัดข้างหน้าในตองเคตัดไปหนึ่งก่อนแล้วครับ
ใช่ครับโอ้ยแล้วพีกออกมาแบบนี้กลายเป็นเจ็บเองครับแม่แต่ทางซ้ายหนีเสือว่าจระเข้จริงๆครับก้องกระเรสรออยู่แล้วครับตัด
โอ้โห
headshot มาได้
เดี๋ยวเรียบร้อยครับก้องกระเรสปิดงานไปครับทางด้านฟรีแวนไม่รอดครับ
ไปตัดตองเคมาได้กันเหลือ3ผู้เล่นเท่านั้นครับ
อยากให้ดูของที่เสิร์ฟมาให้พอตเตอร์ได้เล่นครับเมื่อกี้ให้ทุกอย่างแล้วแฟดมาแบบนี้ของทางก้องกาเรสสวยเหลือเกินครับสมปองมายองเนส trade ขึ้นไปก่อนแล้วพอตเตอร์สุดท้ายมาขยี้เป้าฮะเก็บทางด้านของสมปองมายองเนสไปครับ
สู้กันต่อหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ
นั่นน่ะสิฮะ
อเลิร์ต อุ้ยนี่ครับอเลิร์ตครับยังคงแง้มต่อครับตัดสมปองมายองเนสมาได้แล้วโนเตฟจ่ายมาพอตเตอร์เข้ามาให้ครับเป็นกอกเรสครับตัดมาได้อเลิร์ตได้มา3 kill เหลือคนสุดท้า
โอ้โห
ยไม่ไหวกับพอตเตอร์ครับ
ไม่ครับมาครับเบต้า กับพานอยานะครับไล่ซ้ายแฟดขวาแล้วพอตเตอร์ไปที่ A main ตาม step เดิมแล้วเมียเลิร์มารอรับตรงกลาง ทุกอย่างเป็นไปตามการคาดการณ์ของทางเซอร์เซียเลยครับแต่ว่าตรงกลางหาย2
โอ้โหยัง trade มาได้กันอยู่ครับ3-3ผู้เล่นเท่าครับโอ้ได้มาพร้อมจ่ายได้ฮะศิรภพครับล็อกหลังมาเก็บแอมเวกมาได้ครับ
โอ้โหเบต้า รอจังหวะนี้อยู่แล้วมี fast lane บังเข้ามาก่อนจังหวะ overdrive here we go ของทางซาลิแวนได้มาหนึ่งก่อนเก็บเบต้าไปแล้วเดินจีต่อมาแต่หลังไม่ได้เช็คเป็นศิรภพที่รอเป้าอยู่แล้วครับ
โอ้โห เอา กลายเป็นว่าเหลือตองเคคนสุดท้ายครับต้องค่อยๆแง้มหาแต่ว่าแม่จังหวะแกเขา cross กันดีนะครับเซอร์เซียครับโอ้แอสโซดี้ครับ เข้ามากับสลีแวนครับดัน mid มาเลยครับและตรงนี้ที่ market อุ้ยเบต้ายังเกี่ยวมาได้หนึ่งครับตองเค trade เบต้ากลับมาให้ครับพอตเตอร์ออกมาค่อยๆแง้มแม่แต่ไม่ไหวครับโดนมาเวครับตัดมาได้เหมือนกัน
เอ้า ในลีกบ้านเรานะครับทั้งอันเลิศแล้วก็ศิรภพ
ใช่ครับ เข้ามา อีทัมโบสแกนมาก่อนครับแกร็บเน็ตโดนจับนั่งมาแบบนี้ต้องให้ศิรภพครับยืนให้แต่ว่าไม่ไหวโดนสลีแวนตัดมาแล้วอเลิร์อีกได้อยู่
เฮ้ยเจ็บหมดนะ เจ็บหมดตรงนี้อเลิร์ดึงออกมาก่อนเหมือนกันเอาเลยครับเจ็บทั้งคู่นะตัวละนัดเขาได้ช็อตนี้ของอเลิร์แล้วเห็นปลายปืนไปหนึ่งคิวอเลิร์สแลมมาแต่ว่าไม่ไหวเป็นต่อเคเลยครับสวนกลับไปเกือบไปแล้วครับวันทูตรงนี้บอกเลยว่า
อุ้ย อุ้ย เอา
รถสวยงามมากนะครับในแมปซันเซ็ตนะฮะ
ใช่ครับ
ว่ากันต่อครับได้สมอลบาร์เลยครับทางด้านของวันทูแล้วตรงนี้ศิรภพรอเป้าอยู่แล้วแต่ไม่ไหวกับสลิแวนครับสวนกลับไปเม็ดเดียวหายเลย
ใช่ครับและไอเกียร์เปิดวิ่งเข้ามาลีเลโบไม่สนใจครับแกสไลด์ผ่านมาเก็บสลีแวนมาได้
มาฮะแอร์ไว้ครับมาไปต่อเนื่องก่อนตรงนี้มีก้องกระเรสครับรออยู่ด้านบนเหมือนกันแล้วเซแวนเก็บ3ไปแล้วเดินต่อสลิแวนเป็นตองเคได้อันเลิร์มาแล้วเรียบร้อยฮะแอมเวครับผมปิดงานก้องกาเรสไปครับ
โอ้โห ใช่ครับ มาครับแล้วเอาอีกแล้วครับสลิแวนแม่แต่ว่าโดน zero point มาอุ้ยแต่ไม่สนใจครับสลิแวนครับตัดก็กระเรสมาได้ครับเบต้าอยู่ในซ้ายคนเดียวแล้วพอเตอร์ได้มา3หัวเลยครับ
ตรงนี้เบต้ารอเป้าอยู่เหมือนกันแล้วได้สลิแวนมาจังหวะนี้วางเป้าอยู่หน้าเอลโบเบต้าแล้วเรียบร้อยครับเอาไปคนละ2คนละ3คิวพอเบต้ากับทางหน้าของพอตเตอร์แล้วปล่อยมาเก็ตเข้าผมต้องกดรีเลโบไปก่อนพารานอยากลับมาวันนี้พอตเตอร์ต้องวิ่งออกแล้วพร้อมกับเปิดฟาสเลนอีกแต่ตรงกลางก็มีประเด็นอะไรครับ
ใช่ครับ โอ้โห กลายเป็นว่า4-4 คนเท่าครับแต่ว่า A site เคลียร์ครับโอ้โหแล้วพอตเตอร์ครับไปตัดตองเคมาได้อีกหนึ่งครับ เซตทางโซนิคเซนเซอร์มาครับพอตเตอร์พยายามที่จะยิงทะลุกล่องมาก่อนแต่ว่าไม่ เจ็บเท่าไหร่แล้วอินไนเลชันครับจับมาได้หนึ่งครับพอตเตอร์พยายามที่จะยิงเคลียร์ให้แล้วโอ้เคลียร์ไม่ทันครับตรงนี้โดนตัดมาก่อนครับ
แล้วเขาคิดว่าตรงนี้เดฟไซโล่งแล้วครับก็เลยไม่มองหน้าก่อนแล้วให้ศิรภพเข้ามาช็อปโบเคลียร์ไปแล้วพอตเตอร์อ้อมหลังมาแบบเนียนๆพร้อมกับจีโอเวอร์ไดต่อเนื่องมาตรงนี้ 1-1 กับทางด้านของศิรภพมาก็เรียบร้อยเลยครับเป็นเซอร์เซียครับปิดแมตช์นี้ไปแล้วฮะ
ใช่ครับโอ้โหเซอร์เซียครับผ่านเข้าไปเล่นในสายบนกันต่อนะครับ
โอ้ 2-0 แบบ clean ๆครับเซอร์เซียวันนี้ครับทั้งจังหวะรับส่ง